อำเภอหนองขาหย่าง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานตามโครงการ เสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร น้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และขยายผลกิจกรรมครัวเรือนปลูกผัก และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยได้ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้บริเวณสองข้างทางเข้าหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมการเพิ่มพื้นที่ป่าชุมชน และสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยดำเนินการณบริเวณถนนทางเข้าหมู่บ้าน หมู่ที่ สี่ ตำบลดอนกอย อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายอำเภอหนองขาหย่าง หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอหนองขาหย่าง ผู้นำท้องถิ่น กลุ่มองค์กร ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และประชาชนในหมู่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งทางหมู่บ้านได้แบ่งพื้นที่สองข้างทางริมถนนสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านได้ร่วมรับผิดชอบพื้นที่ก่อนการปลูก ระหว่างปลูก และการดูแลรักษาหลังการปลูกไม้ผล ให้เจริญเติบโต เกิดความยั่งยืนและต่อเนื่อง โดยคนในชุมชนได้ร่วมกันปลูกไม้ผล ได้แก่ มะม่วง มะขาม ฝรั่ง เป็นต้น เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่ายในครัวเรือน และมีการช่วยกันดูแลรักษา ส่งผลให้เกิดความรัก ความสามัคคีในชุมชน